สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนูนาค่ะหนูนาอยู่กับนมเปรี้ยวนะคะ กำลังจะกลับบ้านค่ะ หนูนาพาไปดูช่อง YouTube บ้านลุงพลนะคะ อ้าวนมเปรี้ยวอย่าห้าวลูกลาเด้อฝนก็ตกนะคะตกนานมากแล้วจำกำหนดเวลาไม่ได้แล้วมากกว่าสองชั่วโมงแล้วนะคะที่ฝนตก นี่ แล้วเราก็ รอให้ฝนหยุดไม่ได้นะคะมันซาซาเล็กน้อยเราก็จะพาลูกกลับบ้าน อันนี้ของที่เรากลับก็มีกระติกน้ำร้อนกับเครื่องปั่น แล้วก็ตะกร้าสัมภาระแม่ ส่วน ไอ้ตัวนั้นนะคะหูกลางๆหูชันๆเนี่ยคือคือลูกชาย ลูกชาย ให้นั่งบนรถเพราะว่าฝนตกนะคะ เดี๋ยวขี้โคลนเต็ม เต็มเท้านะคะอย่าเฮา อย่าเฮาแม่ก็เอาผ้าขอมหัวเอา ผ้าขอมหัวก็คือ เอามีผ้าคลุมแล้วก็ผ้าลำนะคะ ผ้าสบายลำอ้าวขอลำอย่าเฮาขอลำ ไอเหี่ยวโอ้ยเห่าไอเหี่ยว เห่าพี่เหี่ยวนั่นเองนะคะ โอ้ โอ้จัดไป มามามาเมียบ้านเมียบ้านอย่าเฮาอย่าเฮา มาแม่มาแม่อีแม่เมียนี่จากนี่หนึ่ง อืม มาเด้อมาเด้อ ไอ้ละไอ้ลำอย่าเฮาไอ้ลำมาเฮามามา มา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 เมียบ้านบักลามา ห่วยคือเป็นทั้งทีลูกชายข่อยดิแม่ มามาขึ้นเร็วเร็วเร็วอย่าไปเรียนทุกที่เปรี้ยวเปรี้ยว มาแม่ <laughs> ปรากฏว่า นมเปรี้ยวเจอพี่เหี่ยวนะคะกระโดดลงรถเรียบร้อย แล้วก็ไปไล่พี่เหี่ยวนะคะไปไล่ถึงแม่โสระพีเลย แล้วแม่ก็จะกลับบ้านคนเดียวเปรี้ยวก็ลุยขี้ฝน โอ้โหแม่อุตส่าห์ให้นั่งรถเข็นแล้วนะเปรี้ยวจะได้ไม่ต้องลุยฝน เท้าจะได้ไม่ต้องสกปรกนะอีหมาเปรี้ยวเอ้ย โอ้โหทางนู้น ตลาดน้อยมืดตื้อ มาทางนี้ แม่บุญถินไล่ต่อ <laughs> ว่ายเสี่ยวมื่นซับสไครบอกคือบ่รับมานอน ฮะ แม่บุญถิน จะเอามื่นซับสไครบอกคือบ่นอนบ่รับ
บ่นอนได้มื้อนี้สิเอาเบิดที่ไหน
โอ้ยเนาะ
มาแม่มา
หาลูกชายดูก่อน
มา เฝ้าหน้าบ้านนะคะ
อ๋อแม่คำสายบอกว่า จะไม่นอนนะคะ จะไม่นอนเดี๋ยวหนูพาลูกหนูก็ลูกหนูไปใส่บัว เออ น้องเปรี้ยวไปใส่บูแม่
เอาวันนี้
อ้าวน้องเปรี้ยวกลับมาแล้วค่ะ โอ้แม่ น้องเปรี้ยวไปถึงแม่โสระพีเลยนะคะ ไปถึงโดมแม่โสระพีเลยกลับมาแล้วป้าลูกป้าเมียบ้านปะ ก็เลยไม่ได้ขึ้นรถนะคะ ก็เลยไม่ได้ขึ้นรถนี่นี่แม่เข็นรถออก อือหือ เดินเลย ลุยโคลนเลยคราวนี้นะ ไปค่ะกลับบ้านกันนะคะ นมเปรี้ยวก็วิ่งแจ้นไปโน่นเลย เป็นเด็กน้อยเลย ไปแนบ
ฮะ
เขาไม่มีชิ้นขนาดนั้นหรอก
และแล้วเราก็เดินทางมาถึง บ้านพี่เสือ
ตกลงจะกินมาม่าใช่ไหม
ทำไมต้องทำแบบนี้ไว้นี่ ไม่กดลง
พี่เสือ
ตกลงจะกินมาม่าใช่ไหม
พี่เสือ ทำกับข้าวไว้น่ากินมากเลย มีไข่กินมาม่า มีไข่
มีถ้วยเล็กๆแบ่งไหมน่ะ
มีมาม่า อันนี้ อันนี้ผงนัวแล้วนี่ผงนัว
มีถ้วยเล็กๆแบ่งไหมนี่
มีแล้วเสือมี
เห็นกับอันนี้พี่ว่าจะกินบักเงียวเนี่ย
ผงนัวเสือก็มี
ไม่ถ้วยเล็กๆแบ่งข้าวแหม
อืม อืม
ไม่มี
ในนี้น่ะ
เดี๋ยวพี่เอาถ้วยพี่มา
อืม
กินมาม่าเสือ
ไม่มี
นี่ไงถ้วยเสือมี
นะ
อืม เสือมีทุก
ไม่ยายจะเอา
กินมาม่า
อย่าง
ข้าวออกแหมข้าวมันเยอะแหม
ก็ให้เสือไง
หนูนาจะไม่กินเหรอ
ยายก็แบ่งมาให้เสือ หนูนะไม่กิน
พี่นุนาก็จะกินมาม่า
กินมาม่าอย่างเดียว
เอาข้าวออกข้างนั้น เอาข้าวออกเพราะว่ามันเยอะมาก
นมเปรี้ยวไปกินแมงเม่าเดี๋ยวอ้วกหรอกลูก เปรี้ยวเอ้ย
ผู้ใดจะกินหลายก็มี ใครกินเบิดนี้ใครก็ใหญ่เป็นสาวมาอิ่มเท่านั้นแหละ แม่นบ่ล่ะ
ตอนนี้เป็นเด็กน้อยอยู่บ่
แม่นข่อยอยากข่อยเป็นสาวข่อยก็เลยประกล้าศกินหลาย
ครับไปนั่งฝั่งโน้นก็ได้นั่นแหละ
คน
ความจริง
เอาเอารสอะไร
แม่
ความจริงอยากกินหมากแงวนะแต่มันคงจะกินยาก
ไม่กินยากหรอกปลาร้าก็มีมันจะกินยาก
เอารสอะไรพี่นุนา
อืม
ที่ไหนล่ะ
รสต้มยำกุ้งหรือว่ารสเย็นตาโฟหม้อไฟ
เออ
หรือต้มมาม่าน้ำข้น
เอาเย็นหม้อไฟดีกว่า เย็นตาโฟหม้อไฟขอบคุณครับ
อิ่มใช่ไหม
อือฮึ
อิ่มชัวร์ใช่ไหม
จ้ะ
หนึ่งห่อนะ
อิ่มหนึ่งห่อก็พอ
ในน้ำปลา
ไข่กี่ฟอง
ขอน้ำปลาหน่อย
ไข่ สองฟองเพราะมันฟองเล็ก
อ่ะ
น้ำเย็นให้กิน
อย่าเปิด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 แม่จะลงไป
พี่เสือจะต้มมาม่าให้กินเปรี้ยวก็ยุ่งวุ่นวายอยู่กับพี่เสือนั่นแหละ ไปกินแมงเม่าเดี๋ยวอ้วกเลยเปรี้ยวเอ้ยเดี๋ยวเปรี้ยวไปบ้านก่อนนะ อ่ะขอบคุณนะครับที่รับชมนมเปรี้ยวครับ
นมเปรี้ยวเข้าบ้านแล้ว
เอาเปรี้ยวกลับบ้านก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมากินพี่เสือขอบคุณครับ
เดี๋ยวมาต้มนะเดี๋ยวจะต้มให้
พี่เสือต้มมาม่าไว้รอนะครับเดี๋ยวแม่มากิน
โอ้ยแมงวันเอ๊ะ
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้
อะไรเขาเรียกแมงอะไร
แมงเม่ามีพ่อ
นะคะค่ะฝากกด
แมงเม่า
วัน
ไลค์กดแชร์เป็นกำลัง
ก็เยอะ
ไทย
ใจ ให้ทุกช่องที่อยู่บ้านลุงพลค่ะหนูนาพาไปดู
พี่นุนะอิ่มเหรอห่อเดียวเนี่ย
จบก่อนนะคะหัวเดียวอิ่มครับผม เอานมเปรี้ยวกลับก่อนนะครับมันกินแมงเม่าเดี๋ยวมันอ้วกครับผม